อีกประเด็นหนึ่งซึ่งถูกเปิดแผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะกรณีของค่าโง่โฮปเวลวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับคดีเรื่องของโฮปเวลแล้วก็ย้ำว่ายังไม่ได้มีการเริ่มนับอายุความนะคะแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียวขณะที่คณะกรรมการสอบสวนความผิดทางละเมิดก็นัดที่จะหาทางออกเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เป็นอีกประเด็นนะคะที่ถูกฝ่ายค้านเนี่ยนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะสำหรับคดีโฮปเวลค่ะซึ่งนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ชี้แจงนะคะบอกว่าหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมีคำพิพากษานะคะเมื่อเดือนเมษายนปี หกสอง ให้กระทรวงคมนาคมนั้นชดใช้ค่าเสียหายในคดีโฮปเวลตามคำพิพากษาของอนุญาโตตุลาการแล้วก็กระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้แล้วก็ล่าสุดค่ะทางคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีหนังสือมาที่กระทรวงคมนาคมเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเรื่องของการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็ความรับผิดชอบทางละเมิดซึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะแล้วก็มีการลงนามในคำสั่งเรื่องของการแต่งตั้งกรรมการไปแล้วด้วยส่วนการประชุมเนี่ยเขาก็จะมีในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะเพื่อจะสรุปเรื่องนี้เนี่ยให้เร็วที่สุดเพราะว่าประชาชนเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยพอมีการเปิดประเด็นนี้ขึ้นมานะคะกลายเป็นว่าประเด็นนี้ถูกนำกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับความสนใจทั้งจากประชาชนที่ติดตามการอภิปรายแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านมีการระบุบอกว่าคดีความเนี่ยใกล้หมดอายุความแล้วเรื่องนี้เป็นสิ่งที่หลายคนห่วงใยคุณศักดิ์สยามชี้แจงแบบนี้เจ้าตัวยืนยันนะคะบอกว่าขณะนี้ยังไม่เจอผู้กระทำผิดอายุความเนี่ยจึงยังไม่ได้นับตามพรบความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐจึงยังไม่ได้จ่ายค่าเสียหายแม้แต่บาทเดียว แล้วก็สำหรับแนวทางกรณีนี้นะคะนอกจากการค้นหาคนผิดนะคะทางละเมิดแล้วเนี่ยยังมีการต่อสู้คดีที่มีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อวินิจฉัยว่ามติที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองสูงสุดนั้นเป็นการขัดหรือว่าแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่านอกจากนี้ก็ยังมีการดำเนินคดีอาญานะคะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็มอบอำนาจให้ทนายความไปร้องทุกข์กล่าวโทษถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะให้ดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยที่กระทำความผิดอาญาแต่ว่าในส่วนของ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาแจ้งกลับมาแบบนี้ค่ะเขาบอกว่ามันอยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจนะคะด้วยเหตุผลนี้ก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยถูกส่งไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในการที่จะดำเนินการต่อโดยบอกว่ายึดประโยชน์สูงสุดก็คือแก่รัฐแล้วก็ประชาชนนั่นเองเรื่องนี้ต้องตามกันยาวๆนะคะเพราะว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกขุดขึ้นมาแล้วก็สังคมให้ความสนใจค่ะ